สามบาทเขาเห็น
เอาใส่แมสเขาคือบ่ใส่แมสคือเพิ่น
ฮะ บ่เคยอ้วนปานนี้
โอ้ยใส่แมสก่อนยันโควิด
คันยามสิใช้มันหาบ่เห็นดอก มันหาเห็นแต่ยามบ่อยากได้นั่นล่ะเอาคันร้องเพลงจบเพลงหนึ่งสิบ่วินบ่
ตายแล้ว
มันหันใจบ่ออกนี่มาใส่แมสร้องเพลงมานี่
เอาเริ่มแล้วบ่นะครับ
เริ่มแล้วดิ
เริ่มแล้ว
ว้าย
<laughs> บ่ได้ดิ
บอกซุ้มซี่ซุ้มหามาได้แล้วนี่
มันนั่น บ่ได้ดิอั่น
แกมันบอกพื้นคนใช้คำว่าสังเกตอีหลี
มันต้องใส่แมสดิซุมื้อนี้
ว้าวโชคดีละ
ยินบ่แกมันบอกพื้นคนใช้คำว่าสังเกต
บ่บ่ควักข้างกันก่อนเลย
เว้าโลด
หยิบมา
บอกไม่แล้วลบคลิปเลย
เว้าโลดเว้าพื้นไผอยากเว้าพื้นไผก็เว้าโลด
อืม
ลบคลิปเลย
โอ้ที่ใช้ละบาดนี้
คลิปจังได๋บ่มีคลิปเนาะไลฟ์สด
เอาบ่
ตัวหนังสือมันวางไง
เขามีอะไรสดป่ะนี่อัดคลิปตัว
ย่านโควิดบัดนี้เอาทิชชู่อัดดังแล้ว
นี่อันนั้นเนี่ย
อิหยัง
ไฟเลย
โอ้ยอยู่ไสล่ะอิสลา
เออยังไม่เฮ็ด
เมื่อกี้ก็ใส่หัวอยู่
นี่หัวไป
เนี่ย
เฮ็ดหยังลูก
แม่แม่
นี่ครับ
แม่พี่เข้าบ่ได้ออกใจรวมพ่อ
อย่าเอาออกมาเล่นอย่าออกมาเล่น
เฮ้ยนาฬิกาเจอมาแต่ไหนวะ ตายตายตาย เอานาฬิกาก็ตรง
อือ
มันคือเงาแท้
เนี่ย
มันสิบ่ฮอดแง่เขาดังสิบ่สอดออกหูหูพุ่นติ
เขาบ่ได้ไปแง่ต่ำนะ
โอ้มันถือว่าเป็นความ
มันก็ยาวหมดล่ะ
มันถือว่าเป็นความใจคือปลาไหลนี่เตีย
ย่านมันบ่ถึงเนาะ
มันสิกลาง
มาลองเบิ่งดูคุณครู
ก็ว่าตรงเนี้ยสุด
เจ้ากลุ่มเสี่ยงบ่บ่แม่นอย่าบ่แม่นว่าสิมาแง่ให้ผมนี่ผมสิแง่ให้เจ้าแหม
ปลาโถ
ว่า
เงียสุดท้ายปะนั่นเตีย
ไม่เขาให้มาซ้ำใดก็แง่สุดด้ามพุ่นล่ะเนาะ
โอ้ยยังเป็นคนยังเป็นคนบ่
โอ้ย มันก็บ่ได้แง่สุดด้ามมันเนาะมัน
บานเดียว
ฮะ
มีบักเขาอยู่ไหม
น้ำตาแตก
ทางยังสี่
มันก็มีบักอยู่ไหม
ทางยังสี่ทางยังสี่
นี่แนวเอาห้องเหรอ
ทางยังสี่เหรอ
โอ้นี่บ่แง่สุดบักนี่บ่
นี่ห้องดัก
บ่แล้ว
คืบหนึ่ง
บ่คือนั่นเด้นั่นนี่อิสระบ่ดิ
เอามันซ้ำกันกับการสำลียาวการสำลีเด้เนาะ
พาเส้นตีนเลย
มันคือจังเสียงห้ำมากจังซี่บัด
คือบริเวณ
ลายที่ห้า
นี่นะเอา
บ่เป็นดอกเด้อข้อยแง่แล้ว
มันแบบ
หายใจออกนู่น
ถ้าถือกล้องมันก็เซาเป็นแล้วโควิดมันย้านย้านได้แง่
คือว่าหายใจแห้ง
มันห้ามน้ำสายมัน
อาการหายเลยบ่
เออ
น้ำใจ
ว่างหัน
เมจิก
ว่างหันช่วงเจ็บน่ะเอิกช่วงไอไหม
เออเจ็บคอติ
ๆเอาไหม
เออเจ็บคอ
เอาไหม
เห็นนั่นแนวตัว ATK แล้วเศร้าบ่
บัดฮะ บัดหางัดแนว ATK ออกมาเห็นการสำลีเซาบ่กับหม่องเว้ย
เออ อาการหายเลย
เมจิก
อืมฮอดบ่ฮอดบ่ปวดฮอดบ่เจ็บหน้าเอิกฮอดบ่ไอ
มันสิห้ามแต่
ดีเนาะ
ต้องใจต้องถือไปตลาดบ่ต้องใส่แม่เลย
บ่ต้องแง่ก็ปลอดภัยดอก
มันก็เขียนข้อแล้วก็สั่น
อ๋อโควิดมันย้านแหมบางหันไอคอกๆอยู่บัดหาถือ ATK ออกมาเซาไอบัดเนาะ
เออเขียนข้อไว้
สงสัยว่าเป็นแบบบ่มีอาการ
ไออีเศร้าไอไป ไออีเศร้าเจ็บคอไป
มาแง่อิสลาสิแง่ให้เร็วๆ
โอ้
เนี่ยอ่อนปอด
หากเขาต้มหัวเขาเหรอมัน
<laughs>
จำได้บ่เนาะ มันสัญญาณมันมีตั้งแต่เสียงห้ามนี่
ขอจักสอบนะเป็นหยัง
สู้เนี่ยอีสู้เนี่ย
ข้ามติ
อืม ข้าวเดียวคือสิบ่ดัง
เอาหมอลำเลย
เอ้ย
เอาเอา
อ๋อมันดัง
ปลอดภัยอยู่เด้อพี่น้อง
มันดังรอบ
ขอไปด้วยนะ
ซุ่มกันเขาว่าจะซุ่มนุ่มหลายอันนี้บ่หลายดอกบ่ฮอดสิบแต่ว่าแง่ดังทุกคนแล้ว
เปลี่ยนอันเดียวเปลี่ยนกันเนี่ย
เปลี่ยนกันแง่
อันอันอันเดียวเนี่ยดัง เนี่ยอ้อมกันอยี่นี่ติ
เอ้าอันสิมาแง่อันผู้ละอันก็เปลี่ยนเงินตายทั้งตัว
อ่ะอ่ะ
มันจะออกเสียง
แง่แล้วบีบเอาแล้วของตัวของผู้นี้ผ่านแล้วบ่เป็นก็เอาไปแง่อีกผู้หนึง
อ้อ
เปลี่ยนกันจุ่มอยู่นี่แล้ว
มันดิ มันดิเป็นอยี่ผู้ใดเนอกบาทเนี่ย
เด็ก
ถ้าคนแรกเป็นเราพ่อพี่
มันคัน ก็เป็นน้ำกันตัว
ถ้าคนแรกเป็น
เฮ้ย
ก็มีหมู่ตัวเนาะ
ตายเบิดนะ
นี่เป็นสองอันนี้
ไม่ต้องเสียใจ
มันจะบ่ได้เสียใจ
เป็นน้ำกัน
เป็นน้ำกันเพราะว่าแง่เบิดทุกคนอันเดียวนี่มือรุ่นก็ไปเอาน้ำมาแง่
กระสันบ่แม่ละ
สุดนี่ก็ไปตากแห้งไว้มือรุ่นก็มาแง่ใหม่
เออมันก็ขอคักมัน
มันสิมาซื้อดูปันทุกตายทั้งตัว
เปียงเงินเนาะ
อืม